สิกขิสปินะมัตถุสัพพพุทธานุกัมปิโน เวสสพุสสะนะมัตถุนะหาตกัสสะตปัสสิโน นะมัตถุกกุสันตัสสะมารเสนะปมัตติโน โกดากัมมนัสสะนะมัตถุพระมนัสสะวุสีมโต กัสสปะสะนะมัตถุวิปมุตตัสสะสัพพทิ อังคีรสสะนะมัตถุสักยปุตตัสสะสิริมโต โยอิมังธัมมเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนัง เยจาปินิพุตาโลเกยะถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามะอันตาวิตัสสารธาหิตังเทวมนุสสนังยังธรรมสันติโคตมัง วิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิตัสสารทัง วิชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ ยะโตหังภคินีอริยยะชาติยาชาโต นภิชานามิสันจิจปานังชีวิตาวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสทิเตโอตุโสติขปัสสะ โพชังโคสติสังคโตธัมมนังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเร สมตุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทักษิณา มุนินาสัมปทากตาภวิตาภหุริกตา สังวัตตันติอภิญญาญานิพพานยาจะโพธิยา เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนะโถโมคคัลลานันจะกัสสปัง ขิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเกสัตตะเทสญิ เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเตโอตุสัพพทา เอกถาธรรมราชาปิเขลัญเยนะปิปิริโต จุนดเทเรนะตัญเยวะปนาเปตวานะสัทรัง สัมโมทิตวาจะอาปทาตัมหาบุตตาสิทานโส เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทา ปะอินาเตจะอปทาตินนัมปิมเหสินัง มัคคะหตะกิเลสวะปัตตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทา สักขตุวพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตวาสเปตุขาวูปัสเมนตุเต สักขตุธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตวาสเปพะญาวูปัสเมนตุเต สักขตุสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุนยังปาอุนยังสังฆเตชนะโสตินา นัสสันตุปัตวาสเปโรกาวุปัสเมนตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต โดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บทที่ สาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์และจิตอันตั้งมั่นของอาตมภาพ ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ญาติอุโยมเฒ่าแก่หนุ่มกำใจยิงที่รับฟังอยู่นี้ และที่บ่ได้ฟัง ขอศรัทธาจุผู้จุคน อยู่ก็ให้มีใจไปเหนือใต้ตกออกก็มีโชคมีลาภมีใจชนะกลับมา แม้จะค้าจะขายจะกระทำการงานอันไหนอันใดก็ดีก็ขอให้จำเริญปันร่ำปันรวย ปันได้เป็นเศรษฐีใจบุญเนอ โลกาเปียธิพยาธิอันใดที่เกิดในกายนอกกายก็ขอให้หายวับไป ที่จะเกิดมาไปหน้าเป็นมาไปหน้าจะได้มาใกล้มากายมีสติและปัญญาเฉลียวฉลาด อายุวันโนสุขังพลังปอนอันล้ำเลิศอันประเสริฐนี้จงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยม ผู้ฟังทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร กรมอุตุกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือน ระวังฝนถ้ามันจะตกมันก็ตึงตกก็เตือก็ตกแบบที่เรามองเรื่องหูเรา กำลังเตียวไปเตียวมาลงมาละสุยสุยลงบางเตื้อก็แห้งบางก็เบา แต่ก็เป็นหน้าของเปิ้นบดีประมาทเน้อบดีประมาท ฉะนั้นก็ทุเจ้าก็ลัดฝนนะก็เลยเป็นหวัดเป็นไอเป็นจามเป็นอย่างมาตราบต่อทุกวันนี้ เออโควิดก็มีอยู่แต่จัดหนักเนาะ <laughs> มีคนไปตรวจดูที่หมอ สุขผู้ดังอนอกควานพ่อเออมีสองขีดที่เราเป็นโควิดเนอ รักษาตัวสามสี่วันเนอ กินยาฟ้าทลายโจรเดี๋ยวเนอ ฟ้าทลายโจร มันปวดมันเจ็บปวดอันปวดนี่มึนหัว บางคนนี่ไข้หักไข้อ้วกตัว อาการสำคัญมีเนื้อไข้นะ เนี่ยไปขวดดู เป็นโควิดเนี่ย แต่ตัวเจ้าหนองตองที่อู้นี่มันใจนะนี่มันเป็น <laughs> นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ สาวสี่ชั่วโมง แต่ว่ากินของง่ายก็ตึมไปไหนลง ชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองตองเปิดมาตานเตียนกันสองเล่ม เอาไว้นอกเล่มไว้ในนี่เล่มปูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ ก็ด้วยการนำนายกคนเก่าท่านเจ้าหน้าที่ทุกคนและผู้สูงอายุแต่ละหมู่บ้าน ขอบใจนักๆเน้อผู้สูงอายุทั้งหลายเน้ออายุมั่นยืนยาวเน้อ ได้สักบึดสักเมื่อใกล้จะกินก็ตอนก็มีโยมมาสามพ่อแม่ลูก ก็มาถวายพระไตรและขันเข้า ขอตานหื้อละอ่อน เอาว่าละอ่อนมันเป็นอย่างมันตายเมื่อนักแทงเออ มันโตยกระเจ้าอยู่ตลอดก็หลวงพ่อแผ่เมตตาตานกรรม เอาก็ปันโชคปันใจเหียเนาะตามภาษาก็แผ่เมตตาเหีย มาถึงอาหารมื้อเพลก็ฉันไปเรียบร้อย บ่ออกไม่ออกกำนันกิ่งก็ตอนแล้ว ก็ไปฮับเตียนของ พระสงฆ์องค์สามเณรที่โรงเรียนแห่งดงสังฆราชอุปถัมภ์ พระหันเณรนั่งเต็มศาลาตะวาสามร้อยกว่าตุน ดีอกดีใจ มีตนหนึ่งมันน้อยแล้วเพิ่นแต่เขานั่งตั้งหน้ามาขลับ <laughs> ตึงสับประงกไปมาไปมา เออเฮาหันแล้วเอาก็ดีอกดีใจ หันพระเหลืองเหลืองห้ามอลามตา ม่วนอกม่วนใจ แต่เน้นนะก็มาจาก คนละทิศคนละทางหลายวัดหลายวาด้วยกัน อืม ต่อไปก็หายากอีกเด็กอันเนอะ เมื่อญาติโยมทิ้งวัดทิ้งพระทิ้งเณร โดยเอาประเด็น เรื่องตุเจ้าเรื่องอะไรอย่างบางตนบางองค์มาลบล้างสิ่งเหล่านี้ จะทำให้ศรัทธาของโยมอ่อน เมื่อมันอ่อนหมด ศรัทธาจะบอกว่าเข้าวัดเข้าวาจะบอกไหว้ตุไหว้เน้น เออญาติโยมเคยอู้ละเตื้อพุทธศาสนาศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยนะมันบ่ได้เสื่อมเนอะ ศีลห้าก็มีห้าข้อแปดก็แปด สิบก็สิบสองร้อยสามเจ็ดก็สองร้อยสามเจ็ดสามร้อยสิบเอ็ด ก็มีสามร้อยสิบเอ็ดข้อ บาปก็มีบุญก็มีมันบ่หายบ่สูญไปไหน เรื่องราวต่างๆที่มันเป็นข่าวข่าวกับเรื่องเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องกรรมเรื่องเวรเรื่องของคน นะ ถ้าเอาสิ่งเหล่านี้ มาคิดมาตัด ปัญหาว่าบ่ไปละวัดบ่กินบ่ตาละพระเจ้าบ่เน้นบ่เดียว มันเป็นเช่นนั้น มันเหมือนกันเดี๋ยวแต่กรรมแต่เวรของแต่ละตนแต่ละองค์ ศรัทธาก็อย่าไปสร้างกรรมสร้างเวร ขอดอาฆาตพยาบาทมาดร้าย อันนี้ก็ขอฝากไว้ กับญาติกับโยมนำไปคิดเนอะ ก็อยู่จนค่ำจนมืดหลังจากไป ที่พระสงฆ์องค์เด่นนะตานเตียนก็กลับวัด ก็มาจนถึงตราบเท่าปัจจุบันประเดี๋ยวนี้สามสี่ชั่วโมง ขออนุโมทนาเน้อต่อญาติต่อโยมที่นำเตียนมาตานนี่นะ ปีนี้หายไปนักแก่นะ หายไปกึ่งต่อกึ่งตานเตียนนี้นะ หายไปกึ่งต่อกึ่ง นอกจากจะมีหน่วยงานองค์กรต่างๆที่จะมาตามเป็นบุคคลนั้น หายากหายาก วันนั้นปะท่านพระครูวัดป่าตาล หางดงอันเนี้ยกับสถาป่าตาล สันผักหวาน น้อยสันผักหวานหลวงเปิ้นมาตานเตียนไปแปดเข้าวัด คนติดตามเป็นเกือบร้อยคนนะ ยินดีโดยหันแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแต่ว่าอากาศร้อนอยู่ สามสิบเก้าองศา ปัจจุบันก็สิบเจ็ด สิบเอ่อสิบแปดองศา จะไปลืมเนอวันที่สิบเก้าเฮาปะกันนะเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะรายการธรรมะจันทร์สัญจร คุณภาพชีวิตของคณะสงฆ์อำเภอสารภี โดยการนำเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอ เจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสผู้รักษาการผู้ช่วย ตลอดจนหน่วยงานองค์กรทั้งบ้านทั้งเมืองประจัด งานธรรมสัญจรได้ไปสาวกว่าปีติดต่อมาตุหนองตองตัวนี้เทศกุปี ปีนี้ปะกันที่วัดเชียงแสนเนอวัดเชียงแสน ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภีแปดโมงวันที่สิบวันที่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไผมีหยังจะไปกินไปตาจะให้จะหอมก็พากันไปวันนั้นนะไปฟังเทศน์ฟังธรรมเนอ นี่ประกาศรับทราบ เผยแผ่ธรรม พี่น้องญาติโยม คนเฮานี่อยู่ด้วยกันถึงวัน หันหน้าประหารใจ เตื้อก็แต่งตัวดีแต่ อู้จาม่วนแต่ ท่าทางดีแต่ แต่ว่าบางครั้งนั้น เขาก็บูว่าเขาดีแต่ก็ดีบ่แต่นะ บางคนนี่ก็ได้ดิบได้ดี ก็เพราะคบเพื่อนฝูงคนที่ดี เขาก็พาไปในทางที่ดี อย่างมักได้ยินบางคนอู้ว่าโอ้ถ้ามีมันนำชีวิตผมนี่นะหลวงพ่อ เป็นอย่างไฟหมองว่าผมคราวที่แล้วหลายปีผ่านมาล้มลุกคลุกคลาน คนเนี้ยคนเนี้ยที่ช่วยอุดหนุนผม ชี้แนะผม ทำการทำงานจนมีกินมีใจวันนี้เออนี่ยินดีตัว ได้ดีเพราะเพื่อนฝูง บางคนก็เคยมาบ่นให้ฟัง โอ้หมดเนื้อหมดตัวไปเพราะไปคบกันตั้งบดีตุลุงเออนะ คบคนดีก็ดีไปคบคนบ่ดีมันก็นำ ความเดือดร้อน บางคนนี่ จักจุงเจิญจวนชี้แนะเล่นการพนันเนาะพอออกไม่ออกเนาะ เพิ่นว่าผีการพนันเนี่ยโยมทั้งหลาย ถ้ามันเข้าสิงคนไหนคนใดนะหมดลึหมดลึง หมดลึง ท่านทั้งหลาย เล่นการพนันนั้นมันต้องบอกว่าเล่นไม่ใช่แต่ ถ้าเอาแพ้เอาได้ของเขามา แต่คนที่การคนที่เสียก็ก่อเวรก่อกรรม ยิ่งได้นักสมัยอ่ะ ดีบดีวกกังท่ากันต่างหัวหัวเฮา ฮิจะแก้ฮิจะเอาคืนอยู่หันตลอดเวลา ฉะนั้น ถ้าเอาชนะเขาได้จากเขาย่อมจะก่อเวรก่อกรรมเมื่อแก่ตัวเอง คนเสียมันย่อมจะเอาคืน บ่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วย มนต์ด้วยอย่างต่างๆนานา และการเล่น มันก็มีสองทางได้กับเสีย บางคนได้มาก็ดีอกดีใจเออวันสองวันเป็นเพื่อนไปหมด การเล่นย่อมจะเสียทรัพย์ บางคนหมดที่บ้านที่จองที่ให้ที่นาที่สวน อย่าไปไว้ใจต่างจะไปวางใจคนมาจ้างโจรใจเอง บางคนก็ถูกเขาลวงเขาล่อวางแผนกันต้มตุ๋น อันเรามีเงินมีทองมีข้าวมีของ จวนไปเล่นไฮโลก็เล่นไอ้อย่างกาย หมู่นั้นเป็นเปิ้นหมดเนี่ย แบ่งปันให้เขาได้กินพ่องชนะก็ภูมิใจ โอ้อวดไปมกำ ได้แหมน้อยโอ้อวดไปมกำเขาเอาคืนไปละเอานั่น <laughs> เอาเข้าเข้ามันเมาลูกมันหลงลูก ในที่สุดมาก็หมดเนื้อหมดตัว ทรัพย์สินต่างๆนานามีเท่าใดเคาะขอดเอาไปเล่นหมดชิบหายวายวอด ใครห้ามก็ ถึงฟัง มาสอนนะนะ สตางค์ ของข้า อันนี้ของข้าทรัพย์สินของข้าใครไม่ใช่มาเงื้อข้า บางคนก็สืบมาจากพ่อจากแม่หมดหรือหมดเรื่องชิบหายหมด คนเล่นการพนันเนี่ย เข้าไปที่ไหนใครไม่อยากจะเชื่อใครไม่อยากจะฟังอู้กำยัง ตำราตำรูนหลอกหมู่พี่น้องเดียวกันก็มีจุเปียพ่อเปียแม่จุเปียผัวเปียเมียก็มี ฉะนั้น คนผีการพนันเข้าสึกเนี่ย การอู้การจาไปถึงเขาเชื่อไปเชื่อมันเนอะอันนี้นะ สุมาเดิมวอก <laughs> แล้วก็ไปที่ไหนไปก็ดูถูกดูแควนหมิ่นประมาทเนอะ ระวังเนอะระวังเนอะนี่นะ เอาเกิบไปเนอะเอานั่นเอานี้ไปเนอะของหายอย่างในหมู่บ้านนาบ ผู้เพ่งเล็งมาที่คนขี้เล่นหมดเล่นการพนัน มีภัยก็มันนะกะเนี่ยเอาก็ไม่ได้เอาไปอ่ะ มันลงที่เฮาเวลา แล้วก็มีภัยอยากจะคบค้าสมาคม มีภัยอยากจะตัวเองแต่งงมแต่งงานตัวพ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกไป เอาผัวขี้เล่นเอาเมียขี้เล่น แต่ประเดี๋ยวขี้เล่นปะขี้เล่นมันก็ไปอยู่กับหมู่ขี้เล่นเออกำไปกับมัน เวียนไปเวียนมัน ฉะนั้นคนเนี่ยจะสำคัญเนอะได้ดีก็เพราะคนเสียหายก็เพราะคน ว่าจะคบใครก็จ้างเถอะจะเป็นตุเป็นพระเป็นคฤหัสถ์เป็นเจ้าบ้าน จะใหญ่โตขนาดไหนก็จ้างเถอะเลือกคบเอาคนดีๆมีศีลธรรมเนอะ เอาละอุจาไปมาเป็นเวลาพอสมควรเนาะ อายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร